สวัสดีครับ
ครับต้อนรับเข้าสู่สนามข่าวท้องถิ่นประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
ครับ
เรื่องของหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ต่างๆ
อืม
ก็ยังพอเพียงตอนนี้ในหลายพื้นที่
ถูกต้องฮะ
มีการแจกกันเยอะเลย
แต่ว่า อืมหลาย ๆ พื้นที่ตอนนี้นะครับ ร่วมกันแจกนะครับ ให้กำลังใจนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหน้ากากหน้ากากอนามัยถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งสำคัญที่สุด
ครับ
ในการเวลาที่เราจะเดินออกจากบ้านหรือไปไหนก็แล้วแต่ต้องสวมใส่เสมอนะครับ เริ่มต้นวันนี้นะครับทางด้านของนาวิกโยธินนะครับก็ห่วงใยประชาชนครับ ส่งเจ้าหน้าที่ครับไปเดินแจกหน้ากากอนามัยเจลล้างมือ พร้อมทั้งให้กำลังใจในการสู้โควิด สิบเก้า ครับ ที่ตลาดสหชัยพัฒนานะครับอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับพลเรือโทรณรงค์สิทธินันท์ครับผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินมอบหมายให้กองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาส่งเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือครับลงพื้นที่ในการมอบหน้ากากอนามัยเจลล้างมือให้กับพ่อค้าแม่ค้าประชาชนเพื่อป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับสืบเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในระลอกที่สามเนี่ยนะครับเชื้อก็กลายพันธุ์ในรอบนี้ถือว่าหนักแล้วก็รุนแรงมากกว่าเดิมติดง่ายกว่ารอบแรกนะครับรอบสองหลายเท่าเลยแหละนะฮะส่งผลให้จำนวนยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วลุกลามไปทั่วทุกจังหวัดครับแล้วก็มีการกระจายทุกกลุ่มทุกวัยส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนครับตอนนี้ยังไม่มีแนวโน้มที่จะยุติลงง่ายๆในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเองนะครับก็มีแนวโน้มผู้ติดเชื้อสูงขึ้นรายวัน โดยท่านทางนั้นนะครับหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินจึงได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการจิตวิทยาลงพื้นที่นะครับเพื่อสร้างความรู้ถึงวิธีการป้องกันตนเองตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมไปถึงการแจกหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ให้กับประชาชนไว้ป้องกันตนเองพร้อมทั้งส่งกำลังใจให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอสัตหีบโดยหวังว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ
ก็เป็นภาพที่น่ารักนะครับ ตอนนี้มีการแจกเจลแอลกอฮอล์แจกหน้ากากอนามัย
ครับ อืมใช่ฮะ
ตอนนี้ภาพหลักๆเนี่ยเราจะเห็นทำคู่ขนานกันก็คือ นอกจากฉีดวัคซีนแล้วนะครับ
ครับ
เราก็ต้องดูแลตัวเราด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัย
อืมครับ
ล้างมือบ่อยนะครับในขณะที่สถานที่แต่ละสถานที่ก็ต้องมีการทำความสะอาดไปด้วยนะครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็มีการออกฉีดพ่นละอองฝอยน้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดศาลากลางจังหวัดตราดครับ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนผู้มาติดต่อราชการ นายพินโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดประสานขอความร่วมมือให้สำนักงานเทศบาลเมืองตราดมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ออกดำเนินการฉีดพ่นละอองฝอยน้ำยาฆ่าเชื้อโดยใช้สารโซเดียมไฮโปคลอไรด์พ่นฆ่าเชื้อในทุกพื้นที่ของศาลากลางจังหวัดตราดครับก็เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาจากโรคโควิด สิบเก้า และก็ยังเป็นการสร้างความมั่นใจครับให้กับประชาชนที่จะเข้าไปติดต่อราชการตามหน่วยงานต่างๆ
ไปที่จังหวัดชลบุรีนะครับก็พร้อมลุยในการฉีดซิโนฟาร์มในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับก็จะมีประชาชนเข้ารับการฉีดเนี่ย หนึ่งพัน คนนะครับก็จะฉีดให้กับผู้สูงอายุแล้วก็เจ็ดกลุ่มเสี่ยงรวมทั้งหญิงตั้งครรภ์ด้านของรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลชลบุรีครับนายแพทย์ธีระศิวดุลนะครับท่านก็บอกว่าโรงพยาบาลชลบุรีเนี่ยมีการจัดสรรวัคซีนซิโนแวคนะครับจากจังหวัดชลบุรีมา สามพัน โดสจึงได้นำมาฉีดให้กับผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเจ็ดโรคและหญิงท้องตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดและก็ได้ลงทะเบียนหมอพร้อมไว้หลังจากครบ สามถึงสี่ สัปดาห์ครับก็จะเป็นการฉีดเข็มที่สองก็คือแอสตราเซเนกาตามประเทศที่มีการประกาศเป็นนโยบายมานะครับส่วนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับทางเทศบาลเมืองบ้านสวนก็จะฉีดซิโนฟาร์มให้กับประชาชนที่ได้ลงทะเบียนไว้กับทางเทศบาลพร้อมทั้งฉีดวัคซีนซิโนแวคให้กับประชาชนทั่วไปอีกด้วยครับ
ที่เทศบาลตำบลบางพระเนี่ยตอนนี้เตรียมความพร้อมพื้นที่ศูนย์พักคอยนะครับไว้ที่ศูนย์เยาวชนเทศบาลตำบลบางพระทางด้านของนายสมเจตเกตวัฒถานายกเทศมนตรีตำบลบางพระก็ลงไปในพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมเปิดศูนย์พักคอยผู้ติดเชื้อโควิดซึ่งสามารถรองรับได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เตียงครับ ทั้งนี้เนี่ยทางเทศบาลเองก็มีการสอบถามความคิดเห็นของผู้นำชุมชนด้วยครับว่าการจะตั้งศูนย์พักคอยซึ่งผู้นำชุมชนก็มีความเห็นชอบครับที่จะตั้ง ในจุดนี้ เป็นการลดอัตราการเสี่ยงการแพร่กระจายเชื้อให้กับคนในครอบครัวและก็คนในชุมชนซึ่งสถานที่ที่เตรียมไว้เนี่ยนะครับก็มีการทำความสะอาดมีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อพร้อมรับคณะจากสาธารณสุขเพื่อเข้าตรวจสอบความพร้อมแล้วก็มีการวางระบบศูนย์พักคอย
ดรไข่มุกเหล่าพิพัฒนานะครับนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเซนต์ปอนคอนแวนต์ก็ร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กและเยาวชนจังหวัดชลบุรีครับมอบเครื่องอุปโภคและชุดกาวป้องกันสารคัดหลั่งจำนวน ห้าร้อย ชุดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ไว้ใช้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อที่จะป้องกันการติดเชื้อนะครับ และก็ยังเป็นการให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้ป่วยที่มาพักรักษาตัวภายใต้สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้าแทบจะทุกสาขาอาชีพครับก็ได้รับผลกระทบไปตามๆกันก็อยากให้ทุกคนร่วมให้กำลังใจซึ่งกันและกัน หากมีกำลังครับก็อยากให้ช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งทำเท่าที่เราทำได้เพื่อร่วมกันผ่านพ้นวิกฤตนี้ครับ
เรื่องการเดินทางออกนอกพื้นที่ครับที่อำเภอบางละมุงเนี่ยตอนนี้ประชาชนเดินทางไปติดต่อขอเอกสารรับรองการเดินทางออกนอกพื้นที่ซึ่งส่วนใหญ่ก็ยังติดขัดในเรื่องของรายละเอียดข้อมูลการเดินทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวันหรือเวลาที่จะใช้ในการเดินทางเข้าออกซึ่งจำกัดไว้แค่วันเดียวต้นทางแล้วก็ปลายทางที่จะไปมีกำหนดไว้มากกว่าสามจังหวัดซึ่งถ้าลงทะเบียนไม่ครบก็จะต้องลงทะเบียน อีกครั้งใหม่เลยนะครับก็จะลงทะเบียนได้ไม่สำเร็จนะครับต้องทำภายในวันเดียวให้ครบเลยนะครับก็สร้างความสับสนทีเดียวครับกระทั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องออกมาชี้แจงทำความเข้าใจและก็ให้คำแนะนำในการกรอกข้อมูลที่ถูกต้องครับ ทางด้านของนายวุฒิศักดิ์สิงหเดโชในอำเภอบางละมุงก็บอกว่าทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรีขอร้องให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่งดภารกิจการเดินทางออกนอกเคหสถานโดยไม่จำเป็น ไม่เฉพาะช่วงเวลาเคอร์ฟิวเท่านั้นนะครับแต่ช่วงเวลากลางวันก็จะต้องลดการเดินทางให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝ่ายความมั่นคงจะมีการตั้งด่านตรวจอย่างเข้มข้นและก็จัดชุดตรวจเข้มแข็งเพื่อตรวจในเส้นทางระหว่างจังหวัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยเจ้าที่จะประจำด่านจะมีการตรวจสอบหลักฐานกับผู้ที่เดินทางเข้าออกซึ่งก็มีหลักฐานการอนุญาตเดินทางจากเจ้าหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อเป็นใบผ่านครับหรือผู้เดินทางต้องแจ้งข้อมูลในแอปพลิเคชันไทยชนะ แล้วก็จะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์หยุดเชื้อเพื่อชาติมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ด่านตรวจด้วยครับถึงจะสามารถออกเอกสารรับรองการเดินทางออกนอกพื้นที่ได้
และสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาครับช่วงเวลาสามทุ่มถึงตีสี่เนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นวันแรกสำหรับการบังคับใช้ประกาศเคอร์ฟิวก็คือห้ามออกจากบ้านห้ามออกจากเคหสถานรวมไปถึงมาตรการล็อกดาวน์ครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครและอีกสิบสองจังหวัด พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับการห้ามออกนอกเคหสถานรวมไปถึงการห้ามนั่งกินในร้านอาหารเนี่ยนะครับซึ่งชลบุรีเองก็เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดครับ โดยบรรยากาศเมืองพัทยาครับผู้สื่อข่าวรายงานครับว่าประชาชนต่างออกมาซื้ออาหารตามร้าน รถเข็นนะครับรวมไปถึงตามตลาดแล้วก็กลับไปรับประทานที่บ้านกันเป็นจำนวนมาก แล้วก็มี Grab Food Line Man ต่างๆเนี่ยก็มารอรับอาหารเพื่อที่จะไปส่งให้กับลูกค้า ซึ่ง พ่อค้าแม่ค้าครับก็ต้องรีบการขายอาหารนะครับเพื่อที่จะเก็บร้านแล้วก็กลับบ้านให้ทันเวลาก่อนเคอร์ฟิวนั่นก็คือสามทุ่มนะครับ ภายหลังเวลาสามทุ่มครับซึ่งเป็นเวลาห้ามออกจากบ้านตามคำสั่งบรรยากาศถนนพัทยาเหนือไปจนถึงพัทยาใต้รวมไปถึง Walking Street พัทยาก็เงียบเหงาครับ ถนนเส้นหลักและย่อยในเมืองพัทยาที่มีผู้คนสัญจรเคยไปมาเยอะแยะเนี่ยก็ไร้ผู้คนนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนพัทยาสายสองถนนพัทยาสายสามถนนเลียบชายหาด รวมไปถึงบริเวณชายหาดครับที่มักจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนก็กลับไม่มีประชาชนส่วนร้านสะดวกซื้อร้านอาหารต่างๆก็พากันปิดไปนะครับตามคำสั่งทำให้เมืองพัทยาตอนนี้นะเงียบเหงาไปกว่าเดิมนะครับเราก็เป็นกำลังใจให้กันครับ
อื ในพัทยาเนี่ยทางด้านของภาคธุรกิจเองเนี่ยนะครับช่วงนี้ก็ต้องประคองตัวเองในขณะเดียวกันก็อยากจะให้ภาครัฐเนี่ยลงไปดูแลอย่างจริงจัง ทางด้านของนายบุญอนันต์พัฒนศิลป์ซึ่งเป็นนายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาก็บอกว่าหลังจากที่มีคำสั่งมาตรการล็อกดาวน์ สิบสี่ วันออกมาเนี่ยนะครับ หลังจากนี้ภาคธุรกิจเองคงต้องอดทนแล้วก็ประคองธุรกิจต่อไปก็อยากให้ภาครัฐครับมีการเยียวยาผู้ประกอบการแล้วก็ลงมาช่วยเหลืออย่างจริงจังภาคธุรกิจได้รับผลกระทบเนี่ยโอ้โหมากพอสมควรแล้วก็ถือว่าเจ็บแบบซ้ำๆครับก็อาจจะส่งผลให้ธุรกิจเนี่ยเดินหน้าไปต่อค่อนข้างยากลำบาก ภาคธุรกิจก็อยากจะให้ภาครัฐนี่นะครับมีการตรวจเชิงรุกเพื่อที่จะคัดแยกผู้ติดเชื้อแล้วก็นำตัวไปรักษานะครับ หลังจากมีคำสั่งห้ามนั่งกินซื้อกลับบ้านร้านอาหารเมืองพัทยาเองก็มีการปรับตัวเพิ่มโปรโมชั่นสั่งกลับบ้านโดยให้พนักงานเสิร์ฟเนี่ยมาขับส่งอาหารให้กับลูกค้าเองนะครับเป็นการเพิ่มรายได้อีกช่องทางหนึ่ง นายต้อมสกุลแท้ครับเป็นผู้จัดการร้านเล้งกี่โภชนาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่มีคำสั่งห้ามนั่งกินที่ร้านทางร้านก็ปรับตัวทันทีครับเน้นส่งทาง Grab Food ไลน์ แมน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีการคำสั่งมีคำสั่งก็มีลูกค้าเดินทางมากินอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมีซื้อเป็ดย่างส้มตำแล้วก็อาหารตามสั่งจากที่เคยได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ลดลงไปเหลือเพียงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็รายได้ก็อาจจะลดลงไปบ้างนะครับแต่ก็ ยังประคองตัวเองไปได้ประคองลูกน้องได้นะครับแล้วก็ยังมีเงินจุนเจือภายในครอบครัว
ครับหลายธุรกิจนะฮะก็บอกไว้ว่าการขายตอนนี้เนี่ยไม่ได้หวังกำไรละ
ครับ
หวังแค่พออยู่ได้
ใช่
ลูกน้องอยู่ได้ตัวเองอยู่ได้ไม่ขาดทุนแค่นั้นพอนะครับอย่างเช่นสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดตราดครับก็นำภาคธุรกิจในพื้นที่นะครับฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเข็มที่สองเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวและก็พร้อมที่จะเปิดการท่องเที่ยวในเร็ววันนี้ครับ
ใช่ครับ
ทางด้านของนายวิชิตสุขระสุยานนท์นะครับท่านเป็นนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตราดครับก็เปิดเผยว่าจากการที่สมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดตราดนำภาคเอกชนในพื้นที่และประชาชนที่สนใจครับฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มแรกยี่ห้อซิโนฟาร์มที่ได้จองจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนั้นนะครับในระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ทางสมาคมได้นำผู้ประกอบการและประชาชนที่สนใจฉีดวัคซีนเป็นเข็มที่สองซึ่งตนก็หวังว่าจะสามารถกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดได้นะครับโดยเฉพาะพื้นที่เกาะช้างซึ่งปัจจุบันผู้ประกอบการบางส่วนต้องหยุดกิจการไปหลายประเภทส่งผลให้เกาะช้างแทบจะเป็นเมืองร้างในขณะเดียวกันนะครับทางสมาคมก็มีความเชื่อมั่นว่าถ้าสถานประกอบการในพื้นที่สามารถเข้าถึงวัคซีนได้ร้อยละเจ็ดสิบการในเรื่องของร้อยละเจ็ดสิบเนี่ยนะครับการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดตราดจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
เราควรจะหาวัคซีน ทางเลือกมามามาฉีดให้ผู้ประกอบการภาคการท่องเที่ยวนะฮะ เราก็โดยการสนับสนุนหรือระดมทุนจากกลุ่มผู้ประกอบการนักธุรกิจ ในจังหวัดตราดนะฮะที่ที่ร่วมทุนกันมาสั่งซื้อวัคซีนชิโนฟาร์มจากจุฬาภรณ์นะฮะ แล้วก็เราก็ได้กำหนดการฉีดเข็มแรกมาผ่านพ้นมานะฮะ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย โดสครับก็เราก็แบ่งเป็นสองสองจุดคือคือจุดหนึ่งคือ ใน โรงพยาบาลกรุงเทพตราดในตัวเมืองตราดนะฮะและอีกจุดหนึ่งก็ที่ โรงพยาบาลเกาะช้างอินเตอร์ตราดนี่ครับครั้งนี้วันนี้ที่ก็มีการฉีดเข็มที่สองครับที่ผ่านมาก็เข็มแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผม
ตอนนี้หลายพื้นที่ก็มีการฉีดวัคซีนแบบผสมนะครับ
ครับ ใช่ฮะ
สลับกัน
ครับ
ระหว่างซิโนแวคกับซิโนฟาร์มบ้างหรือจะเป็นซิโนแวคกับ
อืม อาจจะเป็นซิโนแวคกับแอสตราเซเนกาใช่ไหมฮะ
ครับ หลายตัวนะครับตอนนี้ก็เพื่อ
อืม
ลดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดตัวใหม่ก็คือตัวสายพันธุ์อินเดียนะครับ
ครับ อ่า ตอนนี้หลากหลายสายพันธุ์จริงๆฮะ
ครับ ทางด้านของผู้ประกอบการในพื้นที่อยุธยา เห็นเห็นว่าการล็อกดาวน์เนี่ยห้ามออกต่างจังหวัดนะครับจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างแน่นอน
ครับ ครับ
ผู้ประกอบการร้านค้าตามตลาดนัดครับหลายคนก็บอกว่าถ้ามีการล็อกดาวน์แล้วห้ามเดินทางออกต่างจังหวัดนี้นั้นเนี่ยนะครับก็จะมีผลกระทบกับการค้าขายแล้วก็การประกอบธุรกิจอย่างแน่นอนกังวลว่ารถส่งสินค้าเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางออกต่างจังหวัดได้ แล้วก็จะทำให้ข้าวของสินค้าขาดแคลนในท้องตลาดอาจจะมีการฉวยโอกาสขึ้นราคาได้นะครับ ทางด้านของนายชัดตลาดไทยเป็นนักธุรกิจค้าขายด้านตลาดนัดหลายแห่งทั้งในพื้นที่แล้วก็ที่กรุงเทพมหานครเองนะครับเล่าให้ฟังว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยมีการล็อกดาวน์แล้วไม่ให้เดินทางออกต่างจังหวัดจะมีผลกระทบกับร้านค้าที่ต้องรับส่งสินค้า ส่วนตัวเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตลาดนัดที่ทำธุรกิจค้าขายก็มีการปิดไปแล้วหลายแห่งนะครับก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน
นี่บางตลาดเราก็ปิด แล้วแต่ทางพื้นที่ว่าขอความร่วมมือให้ปิดเราก็ต้องปิด แล้วแต่ที่พื้นที่จะสั่ง ตลาดนี้แย่แย่เลยครับ คือ เออประชาชนที่จะมาจับจ่ายใช้สอยนี่ก็ไม่กล้าออกมากันนะ กลัว การเว้นระยะการอะไรนี้ทางตลาดเราก็พยายามทำทุกวิธีทางพ่นยาฆ่าเชื้อที่ร้านในชิ้นส่วนของ ที่ขายนี่เราก็พ่นให้เลย
ทางด้านของจุดตรวจครับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เตรียมพร้อมตั้งด่านตรวจเก้าจุดด้วยกันตามเส้นทางหลักๆต่างๆนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนเนี่ยลักลอบเข้าออกจังหวัดตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งถ้าพบก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายหรืออาจจะเป็นการตักเตือนให้อยู่ในพื้นที่นะครับ
ไปทางด้านจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็พร้อมเปิดโรงพยาบาลสนามนะครับ เพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยที่มีจำนวนมากขึ้นอยู่ในตอนนี้ครับ ทางด้านของนายขจรเกียรติรักพานิชมณีนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองครับก็ตรวจความพร้อมโรงพยาบาลสนามพร้อมทั้งทดสอบระบบสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับบริเวณเรือนนอนกล้อง ซี ซี ที วี โทรศัพท์ที่ใช้สำหรับการพูดคุยระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ป่วยพร้อมเปิดรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทันทีนะครับเนื่องจากตอนนี้มีผู้ติดเชื้อจากทุกพื้นที่ก็มีการแพร่ระบาดที่สูงขึ้นนะครับก็เข้ามารับการรักษาจำนวนมากเตียงในทุกโรงพยาบาลเนี่ยนะครับตอนนี้ของจังหวัดอ่างทองเนี่ยเต็มเกินอัตราที่โรงพยาบาลจะรับได้ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองท่านก็บอกครับว่าโรงพยาบาลสนามเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบห้า พรรษาพร้อมแล้วนะครับที่จะให้ผู้ที่ติดเชื้อของจังหวัดอ่างทองเข้ามารักษาตัว ซึ่งสถานที่แห่งนี้เนี่ยเขาเป็นสถานที่ที่เหมาะสมนะครับอากาศถ่ายเทดีบรรยากาศดีพร้อมทั้งมีการดูแลอย่างดีเจ้าหน้าที่บุคลากรสาธารณสุขดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับมีอาหารครบ สาม มื้อก็อยากขอให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอ่างทองสบายใจได้จังหวัดอ่างทองจะดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างให้ดีที่สุดครับ
ที่องค์การบริหารส่วนตำบลไทรใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับเตรียมสถานที่กักตัวผู้ป่วยโควิดกรณีระหว่างรอเข้ารับการรักษาแบบผู้ป่วยในโรงพยาบาลทางด้านของดรฉลวยขันจำนงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไทรใหญ่ก็ได้เตรียมจัดกำลังเจ้าหน้าที่ให้ทำความสะอาดอาคารสถานที่และก็เตียงสนามสำหรับเป็นสถานที่กักตัวผู้ป่วยโควิดนะครับกรณีระหว่างรอเข้ารับการรักษาแบบผู้ป่วยในโรงพยาบาลหรือระหว่างรอครบกำหนด สิบสี่ วัน รวมทั้งหลังจากผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลด้วยครับหรืออาจจะใช้เป็นสถานที่ที่รัฐเนี่ยจัดให้ก่อนกำหนด โดยตั้งขึ้นที่บริษัทชุมพลโลหะกิจจำกัดที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่จำนวนสองคูหาด้วยกันสามารถรองรับผู้ป่วยได้สามร้อยเตียงเป็นที่กักตัวชั่วคราวนะครับซึ่งก็มีความพร้อมที่จะรับผู้ป่วยได้ทันทีเหมือนกันครับ
เราไปต่อกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับนายพานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยามอบหมายเทศบาลพระนครศรีอยุธยาดำเนินการจัดหาสถานที่นะครับเพื่อที่จะทำ Community Isolation โดยด่วนนะฮะเพื่อคัดแยกผู้ติดเชื้อออกจากชุมชนและยกระดับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดใน สิบสาม จังหวัดนะครับโดยให้ปฏิบัติตามเป็นระยะเวลาต่อเนื่องอย่างน้อย สิบสี่ วันจนถึงวันที่ สอง สิงหาคมพร้อมทั้งให้พนักงานเจ้าหน้าที่ครับโดยการสนับสนุนของกรุงเทพมหานครกระทรวงมหาดไทยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดำเนินการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนอาสาสมัครและจิตอาสาในการให้ความช่วยเหลือและกระจายสิ่งอุปโภคบริโภคที่จำเป็นแก่ประชาชนเพื่อที่จะต้องบรรเทาความเดือดร้อนในครั้งนี้ครับ
ไปดูที่ปทุมธานีครับนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีได้ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมศูนย์พักคอย Community Isolation ที่เทศบาลตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองเพื่อใช้แยกตัวผู้ป่วยออกจากชุมชนออกจากครอบครัวเป็นการลดการแพร่เชื้อสู่บุคคลใกล้ชิดและคนในชุมชนมีด้วยกันถึงสามสิบห้าห้องก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับโดยจากการตรวจความพร้อมเพรียงก็มีเตียงแล้วก็ของใช้ครบครันทีเดียวครับมีห้องน้ำแยกชายหญิงถูกต้องตามมาตรฐานของสาธารณสุข
และปิดท้ายกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับนายสรายุทธแก้วกุลปีชาครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราท่านก็เป็นประธานการประชุมการสนับสนุนอัตรากำลังในการปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อที่จะพิจารณาลักษณะงานที่ส่วนราชการจะช่วยสนับสนุนการเบิกค่าตอบแทนให้กับบุคลากรที่ไปช่วยปฏิบัติงานรวมไปถึงพนักงานส่วนท้องถิ่นในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับที่จะสนับสนุนภารกิจงานของบุคลากรทางการแพทย์เช่นงานธุรการทะเบียนประวัติการรับส่งผู้เข้ารับการกักตัวตามสถานที่ต่างๆก็ได้มีการรับการสนับสนุนอัตรากำลังเพื่อที่จะสู้โควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ครับ
ไปดูการดำเนินการนะครับของคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดราชบุรีตอนนี้ก็เร่งตรวจเชิงรุกสำหรับคลัสเตอร์ตลาดผักผลไม้เพื่อแยกผู้ป่วยโควิดออกให้เร็วนะครับป้องกันการแพร่ระบาดแล้วก็เน้นย้ำว่าชาวราชบุรีทุกคนที่ป่วยต้องได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที นายรณภพเหลืองไพโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีมีมาตรการตรวจเชิงรุกคลัสเตอร์ตลาดค้าส่งผักและผลไม้พบ เพราะว่าพบผู้ติดเชื้อโควิดนะครับอย่างต่อเนื่องในระยะนี้ก็ได้ค้นหาผู้ป่วยด้วยการตรวจเชิงรุกทุกวันครับแล้วก็ยังได้มอบรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานอีกสองคันเพื่อเป็นการค้นหาผู้ติดเชื้อจะได้แยกมารับการรักษาให้ได้เร็วที่สุด ส่วนที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดราชบุรีก็มีการจัดเตรียมไว้แล้วแปดแห่งด้วยกันรองรับได้กว่าสี่ร้อยเตียงหากสถานการณ์มีความรุนแรงก็พร้อมขยายและก็ตั้งเพิ่มอีกนะครับแล้วก็มีการทดลองจัดตั้งศูนย์พักคอยเพื่อรับผู้ป่วยในตำบลถ้าผลเป็นที่น่าพอใจก็จะขยายไปยังพื้นที่ต่างๆของจังหวัดราชบุรีเพื่อไม่ให้โรงพยาบาลแต่ละแห่งรับภาระหนักจนเกินไปที่สำคัญครับถ้าภาคส่วนใดเนี่ยมีสถานที่เพื่อจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามและสถานที่กักกันตัวผู้สัมผัสเสี่ยงสูงรวมทั้งศูนย์พักคอยก็แจ้งได้เลยนะครับแจ้งไปที่อำเภอได้ทุกแห่งหรือที่จังหวัดก็ได้ ขณะเดียวกันครับยังคงพบผู้ฝ่าฝืนทำกิจกรรมรวมกลุ่มสังสรรค์ซึ่งก็เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิดโดยได้สั่งการให้ดำเนินคดีผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมทั้งเจ้าของสถานที่ด้วยจากนี้ก็จะบังคับใช้กฎหมายตามที่จังหวัดราชบุรีได้ออกมาตรการไปแล้วให้เข้มข้นมากขึ้น
แม้ว่าราคาของกระชายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นแต่ตอนนี้นะครับร้านขนมจีนเมืองจันทบุรีไม่ปรับราคาขึ้นตามนะครับส่วนผสมหลักนั่นก็คือกระชายขาวครับตอนนี้ปรับตัวราคาขึ้นเป็นเท่าตัวเลยแหละนะครับก็ยืนยันครับว่าจะขายราคาเดิมคนขายอยู่ได้คนซื้ออิ่มท้องทานอาหารมีสมุนไพรไทยเพื่อสุขภาพครับ
ครับ
เราไปกันที่ร้านขนมจีนเจ๊เพนครับคุณผู้ชมครับอยู่ในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับนางจันเพนงามสุขครับท่านเป็นเจ้าของร้านขนมจีนเจ๊เพนเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวครับว่าขนมจีนและข้าวราดแกงที่มีส่วนผสมหลักของกระชายในช่วงนี้เนี่ยขายดีครับแล้วก็ขายดีอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับถึงแม้ว่าราคาของกระชายจะปรับสูงขึ้นเป็นเท่าตัวเนื่องจากหลายคนเชื่อว่าเจ้ากระชายเนี่ยจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะครับเราจะห่างหายจากโควิด
อืม
สิบเก้า ได้จากที่เคยซื้อเมื่อก่อนนี้นะกระชายขาวเนี่ยราคากิโลกรัมละ
ครับ
ห้าสิบถึงหกสิบ บาทปัจจุบันครับปรับขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมแต่ว่าทางร้านเนี่ยก็ไม่ได้มีผลกระทบมากนักนะครับเนื่องจากผักชนิดอื่นๆที่นำมาเป็นส่วนผสมบางชนิดก็ปรับราคาลงนะครับเช่นถั่วฝักยาวครับจากถุงละสองร้อยตอนนี้ก็เหลือหนึ่งร้อยบาทซึ่งถือว่าเป็นการถัวเฉลี่ยต้นทุนการผลิตกันไปล่ะนะฮะ สำหรับขนมจีนเจ๊เพนเนี่ยนะครับเปิดขายขนมจีนมายาวนานกว่าสามสิบปีนะครับโดยมีน้ำยาขนมจีนหลักๆก็คือน้ำยาป่าน้ำยากะทิน้ำพริกเนี่ยแกงเขียวหวานนะครับที่จะใช้กระชายเป็นสมุนไพรไทยที่เป็นวัตถุดิบหลักในเครื่องแกงเพื่อให้ออกรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของพื้นบ้านชาวจันทบุรีนะครับพร้อมกันนี้เนี่ยในร้านยังมีเมนูข้าวราดแกงที่มีส่วนผสมจากเครื่องแกงและกระชายเช่นผัดพริกปลาดุกผัดพริกแกงปลาดุกนะครับผัดพริกแกงหมูกรอบนี่ก็ได้รับความนิยมจากชาวจันทบุรีด้วยนะครับโดยเฉลี่ยในหนึ่งวันจะใช้กระชายประมาณวันละหนึ่งกิโลครึ่งซึ่งเมื่อมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ผู้บริโภคส่วนใหญ่เริ่มหันมาใส่ใจสุขภาพครับด้วยการเลือกทานอาหารเพื่อสุขภาพที่มีสมุนไพรไทยเป็นส่วนประกอบโดยเฉพาะลูกค้าในกลุ่มวัยกลางคนอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปครับ เจ้าของร้านขนมจีนเจ๊เพนก็ยังบอกเพิ่มเติมนะครับถึงแม้ว่ากระชายจะปรับราคาขึ้นสูงแต่ทางร้านจะขายอาหารในราคาเดิมก็คือจานละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทไม่มีการปรับราคาขึ้นอย่างแน่นอนนะครับและราคานี้เราอยู่ได้ลูกค้ารับไหวลูกค้ายังได้บริโภคอาหารที่ดีต่อสุขภาพด้วยซึ่งถือเป็นการช่วยกันไปในช่วงของวิกฤตนี้เราจะสามารถผ่านพ้นไปด้วยกันนะครับ
ก็มีน้ำยาขนมจีนเนี่ยค่ะที่เป็นหลักเลยของการใช้กระชายค่ะมันก็กระทบบ้างแต่มันก็มีพวกผักสดมีอะไรที่มันมีราคาที่ลงมาบ้างเราก็เลยมันยื้อกันไปได้อะค่ะมีทำมีโขลกน้ำพริกแกงสำหรับผัดเผ็ดอะค่ะสำหรับผัดผัดเผ็ดปลาดุกผัดปลาสับแล้วก็แกงป่าปลาไงแกงป่าปลาก็ใช้กระชายค่ะก็ขึ้นเยอะนะคะครึ่งหนึ่งเลยค่ะเคยเคยเจ็ดสิบแปดสิบหรือหกสิบบาทนี้ตอนนี้ขึ้นเป็นร้อยห้าสิบบางเจ้าก็จะร้อยหกสิบแล้วแต่แล้วแต่บางร้านที่เขา มีโอกาสที่นั่นนะคะเพราะเขาต้นทุนบางทีเขาซื้อมาก่อน มันก็ราคาเดิมถ้าเราไปซื้อตอนใหม่ก็ราคาสูงขึ้น ก็ใช้เท่าเดิมค่ะจะถูกจะแพงเราก็ต้องใช้ปริมาณเท่าเดิมเพราะว่าเราทำของเราอย่างนี้มาแล้ว <laughs> มันก็จะขาดกำไรไปบ้างที่เราเคยได้ มันก็จะลดลงไปตามส่วนมันนะคะ
นี่ครับขนมจีนแกงเขียวหวานแกงกะทิแกงป่าเนี่ยธรรมดาสามสิบพิเศษสี่สิบ
ครับ ครับ อ่ะ โอ้โหราคาไม่แพงนะ
ขนมหวานนี่ถ้วยละยี่สิบ
ใช่ครับ แล้วตอนนี้มีคนละครึ่งด้วยโอ้โหนะ
ครับ
ได้ใช้บริการกันไปครับ
นี่
ในช่วงนี้
เดี๋ยวครับอืม
เราพักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อครับ